ลงทุนน้อยกว่าแต่ผลตอบแทนเท่ากัน วันนี้ครับผมจะชวนคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันถึงทฤษฎี Moneyball การลงทุนที่เน้นคุณภาพ ใช้เงินน้อยกว่าแต่ได้ผลตอบแทนสูงขึ้นเป็นอย่างไร พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ ผมกรณ์ คณากร และนี่คือ Stock Addict Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของการลงทุน ทฤษฎี Moneyball การลงทุนเชิงคุณภาพโดยใช้สถิติเป็นตัวบ่งชี้ เป็นทฤษฎีที่มีอยู่จริงในโลกของการเงินครับคุณผู้ฟัง ทฤษฎีนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากหนังเรื่อง Moneyball ครับ หากจะมองเรื่องของ Moneyball แล้วเนี่ย ทฤษฎีนี้ครับคุณผู้ฟังเหมือนกับการลงทุนในหุ้น โดยใช้สถิติเก่าของหุ้นตัวนี้ครับมาประเมินราคา ซึ่งหนังเรื่อง Moneyball นะครับที่ทำให้เกิดทฤษฎี Moneyball ขึ้นมานำแสดงโดย Brad Pitt ครับคุณผู้ฟังในบทของ Billy Beane ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยได้รับรางวัลออสการ์ด้วยนะครับ เป็นหนังที่ดีมากๆครับคุณผู้ฟัง หากคุณผู้ฟังมีเวลาว่างเนี่ยผมอยากลองแนะนำให้คุณผู้ฟังลองรับชมดูนะครับ เจ้าหนังเรื่องนี้ครับคุณผู้ฟังแม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวกับการลงทุนโดยตรง เหมือนกับหนังอีกหลายๆเรื่องนะครับ ที่นักลงทุนเนี่ยจะได้รับคำแนะนำให้รับชม เจ้าหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับเบสบอล คุณผู้ฟังฟังแล้วเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเบสบอลมาเกี่ยวกับการลงทุนได้อย่างไร ในยุคนั้นครับคุณผู้ฟัง นักกีฬาเบสบอลเนี่ยได้รับการประเมินค่าตัวครับ จากชื่อเสียงและแมวมองครับ แมวมองเนี่ยก็คือคนที่จะไปจับหานักเบสบอลหน้าใหม่ๆเข้ามาในวงการครับ หากแมวมองเหล่านี้เนี่ยมองว่านักเบสบอลคนนี้มีอนาคตครับ เจ้านักเบสบอลคนนี้ราคาก็จะพุ่งกระฉูดเลย ในขณะเดียวกันครับ นักเบสบอลที่มีฝีมือดีเนี่ยแต่แมวมองไม่ให้ความสนใจครับ ราคาก็จะผิดเหมือนกัน พูดง่ายๆว่าเหมือนกับตลาดหุ้นเลยครับคุณผู้ฟัง ที่หุ้นตัวไหนเนี่ยมีโบรกเกอร์มีผู้คนเนี่ยเชียร์กันเยอะ ก็จะกลายเป็นหุ้นขวัญใจตลาด ส่วนหุ้นตัวไหนครับที่ไม่มีคนเชียร์เนี่ยราคาก็จะตกลงไปมาก จนอาจถึงขั้น undervalue หรือว่าผิดราคาครับ ในเรื่องของ Moneyball ครับคุณผู้ฟัง Brad Pitt เนี่ยได้รับบทเป็น Billy Beane Billy Beane เนี่ยเป็นนักเบสบอลอดีตครับ นักเบสบอลมืออาชีพ ที่เขาเรียกว่าครบ ห้าองค์ ห้าองค์เนี่ยคือมีความสามารถรอบด้านในการเล่นเบสบอลครับคุณผู้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นการตี พละกำลัง การคุมโซน คุมพื้นที่ กำลังแขน หรือแม้กระทั่งความเร็ว ห้าสิ่งนี้ครับคุณผู้ฟัง คือคุณสมบัติของนักเบสบอล ที่เรียกกันว่าครบ ห้าองค์ ซึ่งจะทำให้นักเบสบอลเหล่านี้ครับ มีราคาสูงมาก หากเปรียบเป็นหุ้นครับ เจ้า ห้า องค์เนี่ยผมคิดว่าคงจะเป็นหุ้น Big Cap เป็นเบอร์หนึ่งของอุตสาหกรรม มีการเติบโตสูงต่อเนื่อง อยู่ในธุรกิจเทรนด์โลก และที่สำคัญมีคูเมืองที่แข็งแกร่งครับ หุ้นเหล่านี้ที่ผมพูดไปครับคุณผู้ฟัง แค่มีสัก สามในห้าเนี่ย ราคาก็พุ่งสูงมากๆแล้วครับ ก็เหมือนกันครับ กับนักกีฬาเบสบอลที่ครบ ห้า องค์ เลยทำให้มีทีมในสมัยนั้นครับ ทีมที่คุณบีนเนี่ยเขาบริหาร ซึ่งก็คือทีม Oakland Athletics ครับ เจ้าทีมนี้เนี่ยเป็นทีมที่มีงบน้อยครับคุณผู้ฟัง แถมพอสร้างนักกีฬาดีๆขึ้นมาแล้วเนี่ยยังโดนทีมใหญ่ๆเนี่ยมาซื้อนักกีฬาต่อ ซึ่งหากว่าไม่มีเงินพอจะไปประมูลแข่ง ก็ต้องเสียตัวนักกีฬาไปครับ ทำให้ทีมทีมนี้เนี่ยเสียนักกีฬาดีๆไปจำนวนมาก และในขณะเดียวกันงบเนี่ยที่ได้จากการขายนักกีฬาไปเนี่ยก็ถือว่าน้อยมาก เพราะไม่มีเงินไปแข่ง เลยทำให้มีงบน้อยครับ มีงบน้อยแต่อยากชนะ มันจึงได้เกิดเป็นทฤษฎีใหม่ขึ้นมาครับคุณผู้ฟัง ว่านักกีฬาเบสบอลเนี่ยไม่จำเป็นต้องครบ ห้า องค์ ขอแค่มีสถิติดี และนำหลายๆคนครับมารวมกันให้ครบ ห้า องค์ ก็ถือเป็นกีฬา เพราะว่ามีแนวคิดที่ว่าการจะชนะเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องมีนักกีฬาคนใดคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆครับ แต่มีนักกีฬาที่ทุกคนเนี่ยเข้ากันได้ดี มีความสามารถโดดเด่นต่างกันไป และที่สำคัญครับ มีค่าตัวที่ถูก ซึ่งคุณบิลลี่บีนเนี่ยครับ เขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนคิดเองครับ ว่าการจะเลือกนักกีฬาเนี่ยควรเลือกจากค่าสถิติ แต่คุณบิลลี่บีนนะครับไปติดต่อขอซื้อนักกีฬาจากอีกบริษัท และระหว่างนั้นเองครับ คุณผู้ฟัง คุณบิลลี่บีนเนี่ยระหว่างที่เจรจาอยู่ คู่เจรจาเนี่ยครับ ก็ดูเหมือนจะให้ความเชื่อมั่น ให้ความสนใจกับนักวิเคราะห์ของเขามาก ถ้านักวิเคราะห์บอกว่าตัวนี้ดีห้ามขาย ผู้จัดการคนนี้ครับก็ไม่ขาย คุณบิลลี่บีนเนี่ยก็เลยเริ่มสนใจขึ้นมาว่าทำไมนักวิเคราะห์คนนี้ถึงเรียกความเชื่อมั่นจากผู้จัดการได้ คุณบิลลี่บีนนะครับเลยไปลองคุยกับนักวิเคราะห์คนนี้ดู นักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยก็พูดขึ้นมาครับว่าหากฟังแล้วเนี่ยมันอาจจะบ้า แต่จริงๆแล้วเขาคิดว่าการที่จะลงทุนซื้อนักกีฬาครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อนักกีฬาแพงๆ แต่ซื้อนักกีฬาที่มีสถิติดี แบบนั้นจะถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า โดยนักวิเคราะห์คนนี้ครับ ชื่อว่า พอล ดิโปเดสตา หรือในบทชื่อว่า พีเตอร์แบรนด์ รับบทโดย โจนาส ฮิล โจนาส ฮิล ก็เป็นดาราอ้วนๆตลกๆคนหนึ่งนะครับ แต่ว่า พอล ดิโปเดสตา คนนี้ครับคุณผู้ฟังจบมาจากเศรษฐศาสตร์จากเยลในบทนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตจริงครับจบจากฮาร์วาร์ด ก็การที่เขาจบจากเยลและเป็นนักเศรษฐศาสตร์ครับ เลยทำให้คุณบิลลี่บีนเนี่ยตั้งคำถามขึ้นมาว่าจบเศรษฐศาสตร์ทำไมไม่ไปเป็นผู้บริหารกองทุน ไม่ไปทำงานด้านการเงิน แต่มาลงเอยที่เบสบอล ก็เริ่มเป็นที่สนใจขึ้นมาสำหรับคุณบิลลี่บีน หลังจากนั้นครับก็ได้มีการติดต่อพูดคุยกันประมาณหนึ่ง คุณบิลลี่บีนเนี่ยก็เลยเรียกพอลเดโพเดสตาเนี่ยครับมาพูดคุยว่าทำไมถึงได้คิดแบบนี้ ซึ่งหลังจากที่ได้ฟังแนวคิดของพอลเดโพเดสตาแล้วครับ คุณบิลลี่บีนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยกำลังมองหากันอยู่ เพราะคุณบิลลี่บีนนะครับคิดมาตลอดว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของเบสบอลในยุคนั้นคือทีมเล็กๆเนี่ยไม่มีเงินไปสู้กับทีมใหญ่ ไม่มีเงินไปซื้อนักกีฬาแข่ง และไม่มีโอกาสชนะเลย คุณบิลลี่บีนมองว่าการที่เราครับมาประเมินราคาของนักกีฬาเนี่ยจากค่าตัวนี่สิคือสิ่งที่ถูกต้อง หลังจากนั้นครับคุณพอลดิโปเดสตาเนี่ยก็ได้พูดต่อว่านักกีฬาในปัจจุบันครับมีการตีราคาที่ผิดไป เช่นนักกีฬาเนี่ยสถิติดีมากครับ แต่ว่ามีอายุเยอะขึ้นมานิดเดียวเอง ทำให้ราคาเนี่ยร่วงลงไปหลายเท่าตัว ทั้งที่ความสามารถยังเท่าเดิม แต่ราคาตกไปเยอะ เพราะอายุมากขึ้นแค่นิดเดียว หรือครับนักกีฬาบางคนเนี่ยมีชื่อเสียงไม่ดี เช่นอาจจะชอบเที่ยวผับเที่ยวบาร์กินเหล้าเที่ยวผู้หญิง เลยทำให้ค่าตัวครับตกลงไปมาก ทั้งๆที่นักกีฬาคนนี้เนี่ยยังมีสถิติที่ดีมาก ได้ยินแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมเนี่ยขนลุกเลยครับ เพราะว่าเหมือนกับหุ้นจริงๆ หุ้นเนี่ยที่มีข่าวไม่ดีครับคุณผู้ฟัง ราคาเนี่ยร่วงเป็นน้ำไหล ทั้งที่คุณภาพของบริษัทจริงๆเนี่ยหากดูจากตัวเลขครับ ยังถือว่าอยู่ในสถิติเดิมไม่ได้แย่ลงไปเลย แต่ราคาเนี่ยกลับลงมาเยอะ หรือบางครั้งครับหุ้นเนี่ยอยู่ในอุตสาหกรรมมานาน หลายๆคนมองว่าโอเคละเป็นธุรกิจที่ใหญ่มากละ อาจจะไปต่อไม่ได้ ก็เปรียบเสมือนนักกีฬาที่มีอายุมากครับคุณผู้ฟัง แต่นักกีฬาที่มีอายุมากเนี่ยหนังเรื่องนี้ครับได้แสดงให้เห็นว่าแม้พละกำลังเขาเนี่ยอาจจะลดไปบ้าง สิ่งที่เพิ่มมาครับคุณผู้ฟังคือความรู้นั่นเอง แน่นอนครับว่าหุ้นใหญ่ที่อยู่ในตลาดมานาน ทำธุรกิจมานาน ย่อมมีเส้นสาย ย่อมรู้กลไก มีประสบการณ์มาก นี่ก็ถือเป็นหนึ่งข้อได้เปรียบของนักกีฬาที่มีอายุเยอะ หรือหุ้นใหญ่ที่อยู่ในตลาดมานาน เห็นไหมครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยกับการลงทุนครับคุณผู้ฟัง สอดคล้องกันมากๆว่าคนเราเนี่ยมักจะให้ค่าตัวครับหรือว่าราคาหุ้นเนี่ยจากสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราเห็นไม่ได้ให้จากตัวเลขไม่ได้ให้จากค่าสถิติที่เป็นความจริง ดูหนังเรื่องนี้ครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกมีไฟขึ้นมามากว่ายังมีหุ้นในตลาดที่ผิดราคาอีกมากดูหนังเรื่องนี้จบก็หาหุ้นไม่หยุดเลยครับคุณผู้ฟังเพราะหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวที่ตอกย้ำว่าตลาดเนี่ยครับในบางเวลาก็ขาดประสิทธิภาพตลาดขาดประสิทธิภาพเนี่ยหรือคำพูดของ Warren Buffett นะครับที่บอกไว้ว่าบางครั้งครับตลาดเนี่ยก็ไม่มีประสิทธิภาพเพราะว่าช่วงที่คนครับแตกตื่นแล้วก็เทขายกันตามข่าวนู่นนี่นั่นก็จะทำให้ราคาหุ้นเนี่ยไม่เป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานซึ่งเรียกกันว่าตลาดนะครับขาดประสิทธิภาพวินาทีนี้ล่ะครับคุณผู้ฟังที่เหมาะแก่การลงทุนในหนังเรื่อง Moneyball นะครับก็มีช่วงเวลาก่อนปิดการซื้อขายเหมือนกันครับที่จะยังทำการซื้อขายนักกีฬากันอยู่และแน่นอนว่าช่วงนั้นนะครับจะมีการซื้อขายแน่นหนาเลยอาจทำให้ราคาของนักกีฬาเนี่ยผิดเพี้ยนไปได้ซึ่งผมครับได้เก็บห้าข้อคิดจากหนังเรื่อง Moneyball มาให้คุณผู้ฟังครับซึ่งเป็นข้อคิดที่ได้จากคุณเคที่คริสตอฟซึ่งเป็นบทความครับที่นำมาแปลอีกรอบหนึ่งโดยดอกเตอร์พีรพลประเสริฐศรี และนอกจากนั้นครับคุณผู้ฟังก็ต้องขอขอบคุณ เว็บเพจวิเคราะห์บอลจริงจังเอาตรงๆเลยนะครับผมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเว็บเพจนี้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยไม่ได้ รู้เรื่องบอลมากด้วยไม่ไม่ค่อยได้สนใจแต่รู้สึกว่าบทความนี้ครับเป็นบทความที่อ่านแล้วเห็นภาพครับเลยต้องตามไปดูหนังหลังจากดูหนังเสร็จเนี่ยก็เกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาทันทีห้าข้อคิดครับคุณผู้ฟังที่ผมได้มาคือ หนึ่ง อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าสิ่งที่เราเห็นจากข่าวเนี่ยสิ่งที่เราได้ยินมานะครับอาจจะไม่ใช่ความจริงพูดง่ายๆว่าให้ดูจากสถิติครับคุณผู้ฟังหลายๆครั้งนะครับที่ผมประเมินราคาหุ้นหรือว่ามานั่งแกะงบเนี่ยผมรู้สึกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยยังดีอยู่มากๆทั้งๆที่คนทั้งตลาดครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอุตสาหกรรมนี้ตายแล้วอุตสาหกรรมนี้ไปไม่รอดแต่เจ้างบการเงินของหุ้นตัวนี้ครับคุณผู้ฟังยังแข็งแกร่งเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผมเลยรู้สึกว่าหากเราเลือกที่จะลงทุนในปัจจัยพื้นฐานจริงๆแล้วเนี่ยเราครับควรให้ความสำคัญกับค่าสถิติและตัวเลขมากกว่าข่าวลือครับที่เราได้ยินผมสมมุติแบบนี้ครับคุณผู้ฟัง ผมเนี่ยลองไปดูย้อนหลังมาเหมือนในอดีตครับมีคนบอกว่า หุ้นกลุ่มสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยอนาคตจะแย่ครับ ผมก็เลยไปดูกราฟแนวโน้มราคาของสื่อสิ่งพิมพ์แนวโน้มการบริโภคสื่อสิ่งพิมพ์ซึ่งมันบ่งบอกจริงๆครับเจ้ากราฟเนี่ยตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ฟังในช่วงประมาณสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยแล้วพอกราฟเริ่มตกครับราคาหุ้นเหล่านี้เนี่ยก็เริ่มตกตามจริงๆด้วยแต่ในทางกลับกันครับคุณผู้ฟังช่วงปี สองพันแปด นะครับที่เกิดวิกฤตวิกฤตอสังหาครับตอนนั้นของ Hamburger Crisis ซึ่งเป็นวิกฤตเกี่ยวกับอสังหาแล้วคนมองว่าครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจะกระทบมาที่ไทย หากย้อนดูกระทู้หรือบทวิเคราะห์ต่างๆนะครับในยุคนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีคนครับเชื่อกันมากว่าจะกระทบธุรกิจอสังหาของไทยเช่นกันเพราะมองว่าไทยเนี่ยก็ทำธุรกิจกับอเมริกาเหมือนกันและถ้าอเมริกากระทบครับไทยก็ต้องกระทบและอีกอย่างอเมริกาก็ยังทำธุรกิจกับทั่วโลกดังนั้นเนี่ยกระทบแล้วจะกระทบเป็นโดมิโนนั่นคือสิ่งที่คนคิดในยุคนั้นครับแต่เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถามว่ากระทบไหมกระทบครับแต่กระทบไม่มากอย่างที่คนคาดกันไว้ ซึ่งในปัจจุบันนี้ครับแน่นอนว่ามีหลายอุตสาหกรรมครับในประเทศไทยที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการไว้ว่าจะกระทบเป็นอย่างมากซึ่งผมนะครับไม่ไม่ไม่ขอเอ่อรับประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณผู้ฟังแค่จะบอกว่าโอเคละมันกระทบแต่ทีนี้ครับคุณผู้ฟังเราต้องมาลองนึกดูว่ากระทบในระยะยาวแล้วกระทบมากน้อยแค่ไหนซึ่งเวลาที่เขาบอกว่าทั้งอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังกระทบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะมีสักบริษัทครับคุณผู้ฟังที่กระทบไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และในอดีตก็ผ่านมาแล้วเช่นกันครับอันนี้คือข้อแรกนะครับคืออย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นครับแต่ให้เชื่อในสถิติและตัวเลขข้อที่สองครับคุณผู้ฟัง ตลาดในบางช่วงก็ขาดประสิทธิภาพแน่นอนว่าช่วงเวลาที่มีการเร่งรีบซื้อขายครับคุณผู้ฟัง ก็เป็นช่วงที่เราเนี่ยจะเจอหุ้นผิดราคาได้มากผมเองครับก็เป็นหนึ่งคนที่ชอบเข้าไปซื้อหุ้นในยามที่ตลาดลงหนักๆเลยครับ ผมขอสารภาพแบบนี้ละกันครับคุณผู้ฟังว่าจาก หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่พันห้าร้อย ลงมา หนึ่พันสามร้อย ผมก็ซื้อลงมา หนึ่พันสองร้อย หนึ่พันหนึ่ร้อย หนึ่พันเก้าร้อย กว่าๆผมก็ซื้อทุกครั้งแต่ทีนี้เนี่ยถามว่าเราจะมีเงินซื้อทุกครั้งได้อย่างไรเราก็ต้องรู้จักการบริหารความเสี่ยงซึ่งคุณผู้ฟังครับสามารถย้อนฟังได้ที่ อี พี เก้า ครับเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงการกระจายเงินเพื่อให้เราเนี่ยครับมีเงินลงทุนอยู่สม่ำเสมอตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะเราเนี่ยครับคุณผู้ฟังคาดเดาตลาดไม่ได้จริงๆถามว่าผมจะรู้หรือเปล่าว่า เก้ ร้อยหกสิบเก้า เนี่ยเป็นช่วงที่ต่ำที่สุดก็ไม่ครับ ผมรู้แค่ว่าตอนนั้นก็ต่ำมากแล้ว ถ้าซื้อก็ถือว่าได้ของถูก ผมก็คิดแค่นั้นเองครับคุณผู้ฟัง หากลงไปมากกว่านั้นอีกเนี่ย ผมก็จะซื้ออีกครับ เพราะมองว่ามันถูก ทีนี้เนี่ยเราจะมีเงินพอที่จะซื้อทุกๆครั้งได้อย่างไร ก็ต้องกระจายความเสี่ยงให้เป็นครับ อี พี เก้า ครับ ไปข้อที่สามครับ คุณผู้ฟังคืออย่าดูเกม ข้อนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาว ระยะสั้นเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ว่าอาจจะต้องนั่งเฝ้าจอ แต่ระยะยาวครับ คุณผู้ฟัง หากเรานั่งเฝ้าจอเนี่ยจะเป็นอะไรที่ร้อนรนหัวใจมากๆครับ ผมแชร์ประสบการณ์เลยครับ คุณผู้ฟังว่าสมัยที่ยังนั่งดูกราฟ นั่งดูหุ้นแบบวันหนึ่งอาจจะใช้เวลาดูสัก สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งผมถือว่าเยอะนะครับ ผมว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ผมเนี่ยจิตใจร้อนรนมาก และที่สำคัญครับ เมื่อไหร่ที่เงินหมดแล้วยังนั่งดูอยู่แบบนั้นเนี่ยยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ ในขณะที่ปัจจุบันครับ ผมดูราคาหุ้นวันหนึ่งแค่วันสองครั้ง หรืออาจจะครั้งเดียวด้วยซ้ำ หรือบางทีอาจจะลืมไม่ดูเลย คิดแบบนี้แล้วครับ คุณผู้ฟังจิตใจเนี่ยสงบมากกว่ามากๆครับ แต่การที่เราจะทำแบบนี้ได้ เราต้องเข้าใจในธุรกิจที่เราลงทุนครับ ข้อที่สี่ครับ เกมเดียวไม่ได้บอกผลลัพธ์ของภาพใหญ่ ถ้าเปรียบตามในหนังนะครับ คือการแข่งเบสบอลในแต่ละฤดูกาลนะครับ จะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งด้วยกัน โดยสถิติเนี่ยบอกไว้ว่าแค่ชนะ เก้าสิบห้า ครั้งครับ ก็จะเข้าไปเล่นเพลย์ออฟได้ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องชนะทั้ง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ครั้งครับ ขอแค่เราชนะมากกว่าแพ้ก็โอเคแล้ว อีกอย่างหนึ่งครับคุณผู้ฟัง เวลาที่ราคาหุ้นของเราเนี่ยตกลงมาสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเดียวเนี่ยคุณผู้ฟังครับต้องไม่ร้อนรนนะครับ เพราะว่าก่อนเราจะซื้อเนี่ยครับคุณผู้ฟังเราต้องประเมินราคาให้ได้ และเราต้องกำหนดไว้แล้วครับว่าเราจะถือเนี่ยกี่ปี เหมือนผมเวลาจะซื้อหุ้นครับ ผมก็จะกำหนดไว้แล้วว่าตัวนี้อย่างน้อย สาม ปี ตัวนี้อย่างน้อย ห้า ปี อาจจะกำหนดไว้ว่า สาม ปีเนี่ยด้วยอัตราการเติบโตเท่านี้ครับ ใน สาม ปีข้างหน้าราคาจาก สิบ บาท ควรเป็น ยี่สิบห้า หากก่อนหน้านั้นครับ ราคาขึ้นมาเป็น ยี่สิบห้า ผมก็ขาย เพราะถือว่าถึงเป้าหมายครับ แต่หากว่าถือไป สาม ปีแล้วเนี่ย ราคายังไม่ถึง สิบห้า ก็อาจจะต้องมานั่งดูว่าทำไมถึงยังไม่ถึง มีโอกาสที่จะไปถึงหรือเปล่า ถ้าไม่ถึงแล้วผิดทางแล้วก็ขายครับ พูดง่ายๆว่าเราอย่ามองภาพเล็กครับ เราต้องมองอนาคตภาพใหญ่ และที่สำคัญมีเป้าหมายและเชื่อมั่นในเป้าหมายของคุณผู้ฟังครับ หากเราเนี่ยตั้งใจไว้ว่าจะลงทุนระยะยาว เพื่อจะได้มีเงินกินยามแก่ มีเงินกินยามเกษียณ แบบนี้ครับคุณผู้ฟัง เราต้องตั้งเป้าให้ชัดเจนว่าเราจะไปถึงเป้าเราเนี่ยได้อย่างไร เช่นเราจะไปถึงเป้าด้วยเงินปันผล เราจะไปถึงเป้าด้วยหุ้นเติบโต เราก็ต้องประเมินราคาให้ดีดูศักยภาพหุ้นให้เป็นครับ ข้อสุดท้ายครับคุณผู้ฟังคือประสบการณ์ลดความเสี่ยง ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากครับ หุ้นที่มีอดีตให้เราดูมากๆเนี่ยมันแน่นอนว่าช่วยบอกเราได้ครับว่าอนาคตเป็นอย่างไร และหุ้นที่ผ่านวิกฤตมามาก ก็แน่นอนครับว่าเขามีประสบการณ์ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบหุ้นหรือผู้บริหารที่ผ่านวิกฤตมาหลายๆครั้งครับ เพราะผมรู้สึกว่าเขาเหล่านี้ครับมีประสบการณ์ และก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องเลือกหุ้น ห้า องค์ที่มีราคาแพงมากๆครับ คุณผู้ฟัง หากเราเนี่ยสามารถดูสถิติเป็นเหมือนอย่างคุณพอเดโพเดสตาหรือเราเนี่ยครับในแง่ของการลงทุน สามารถอ่านงบการเงินเป็นเนี่ยเราก็สามารถไปเลือกหุ้นครับที่มีศักยภาพโดดเด่นในด้านใดด้านหนึ่ง แล้วซื้อมาหลายๆตัวครับคุณผู้ฟังเพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยง ซึ่งจำนวนหุ้นที่ถือนะครับผมไม่แนะนำให้เกิน ห้าหก ตัวนะครับ เพราะว่า ห้าหก ตัวเนี่ยก็ตามอ่านงบจนเหนื่อยแล้วครับ แต่หากคุณผู้ฟังครับอ่านงบได้เร็วมาก ก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะถือหลายตัวหน่อยก็แล้วแต่คนนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ฟังถ้าเปรียบหนังเนี่ยคือเราซื้อหุ้น ห้า องค์ เรามีทั้ง Big Cap เป็น first of the industry ก็คือเป็นหนึ่ง number one ของอุตสาหกรรม มีการเติบโตสูงอยู่ในธุรกิจเทรนด์ของโลก และมีคูเมืองที่แข็งแกร่ง ซึ่งหุ้นแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยครับคุณผู้ฟัง พี อี เนี่ย สามสิบ ยี่สิบ อยู่ประมาณนี้หมดเลย ไม่ก็สูงกว่านี้ ซึ่งซื้อหุ้นแพงระดับนี้นะครับ การที่กำไรเขาจะโตเป็น สอง เท่า แล้ว พี อี จะกลับไป ยี่สิบ สามสิบ อีกเนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ฟังเนี่ยมีความเสี่ยง สอง อย่างละ หนึ่ง กำไรครับต้องโตเป็น สอง เท่า เพื่อให้ พี อี เนี่ยลดจาก สามสิบ มาเหลือ สิบห้า แล้วให้คนเนี่ยครับเป็นความเสี่ยงที่สอง ไล่ราคาจาก พี อี สิบห้า ขึ้นเป็น พี อี สามสิบ ถ้าคุณผู้ฟังงงนะครับ ผมสมมติเป็นตัวเลขให้ดูว่าหุ้นตัวนี้ครับราคา สิบ บาท กำไรเนี่ยหนึ่งบาท แบบนี้ครับจะได้เป็น พี อี สิบ ใช่ไหมครับ แล้วการที่มันไล่ไปถึง พี อี สามสิบ มันหมายความว่ากำไร หนึ่ง บาท แต่ราคาหุ้น สามสิบ ครับ สิ่งที่คุณผู้ฟังต้องการเนี่ยคือให้ราคาหุ้นครับขึ้นเป็น หกสิบ แล้วกำไรเนี่ยขึ้นเป็น สอง บาท เห็นไหมครับว่าความเสี่ยงคุณผู้ฟังเนี่ยสองด้านเลย ด้านแรกคือประเมินคุณภาพของบริษัทครับ ว่าบริษัทเนี่ยต้องทำกำไรได้เป็น สอง เท่าใน สามถึงห้า ปีข้างหน้านะ ความเสี่ยงที่สองครับ คุณผู้ฟังเนี่ยคาดหวังให้นักลงทุนท่านอื่นเนี่ยมาไล่ราคาหุ้นเนี่ยอยู่แบบนี้ตลอดที่ระดับ พี อี สามสิบ แล้วหุ้นครับ เวลาที่เขาเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยแน่นอนว่าธุรกิจเขาขยายขึ้น การที่จะขยายต่อมากๆนะครับ ก็เริ่มเป็นเรื่องยากมากขึ้น เห็นไหมครับว่าเราเนี่ยหากไปซื้อหุ้น ห้า องค์เนี่ยครับ ก็มีความเสี่ยงเยอะ ในขณะที่คุณผู้ฟังครับ หากเราซื้อหุ้นที่มีแค่องค์สององค์เนี่ย ความเสี่ยงก็มีเช่นกันครับ เขาเนี่ยมีความสามารถอยู่แค่ด้านเดียว หากเขาเสียด้านนั้นไปอีกเนี่ยก็อาจจะช็อกตายได้เลย แต่ในขณะเดียวกันครับ คุณผู้ฟัง หุ้นองค์เดียวเนี่ย พี อี สี่ เท่า ห้า เท่า หก เท่า เจ็ด เท่า แปด เท่าเนี่ยก็มีเยอะในตลาด แล้วความสามารถในการเติบโตของหุ้นองค์เดียวเหล่านี้ครับ อาจจะมีอยู่ที่ สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ คุณผู้ฟัง สี่ ปีเนี่ยหมายความว่าจะโตเป็นเท่าตัว เห็นไหมครับว่าหุ้นเล็กๆเนี่ยที่โอกาสเติบโตสูงๆและราคาไม่แพงเนี่ยมีมาก และนึกดูนะครับว่าราคาเขาเนี่ยอยู่ที่ พี อี ห้าหก แบบนี้ครับ ถ้าเขากำไรโตมาเป็นสองเท่าเนี่ย พี อี เขาก็ต้องให้คนมาไล่กลับแค่ ห้าหก แบบนี้ครับ เผลอๆคนไล่ราคาเป็น พี อี สิบ แล้วเราเนี่ยจะกำไรสี่เท่าเลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพครับ ผมยกตัวอย่างตัวเลขให้ดูว่าราคาหุ้นครับคุณผู้ฟังอาจจะเป็น เอ่อ ห้า บาท กำไรเนี่ยเป็น หนึ่ง บาท แบบนี้ครับ หารกันเนี่ยจะได้ พี อี ห้า ถูกไหมครับ แล้วการที่อนาคตเนี่ยหุ้นตัวนี้ครับ ราคาเนี่ยเติบโตเป็น สิบ บาท แล้ว กำไรต่อหุ้นเนี่ยครับ โตเป็น สอง บาท นั่นหมายความว่า พี อี ก็ยังเป็น ห้า เหมือนเดิมใช่ไหมครับ ถ้าคนมาไล่ราคาให้กลายเป็น พี อี สิบ อย่างนี้ครับ คุณผู้ฟัง มันก็ต้องเป็น ยี่สิบ หาร สอง ถูกไหมครับ ถึงจะเป็น พี อี สิบ หมายความว่าราคาเนี่ยจะกลายเป็น ยี่สิบ ในขณะที่เราครับซื้อมาตอนแรก ห้า บาทเอง เราก็กำไร สี่ เด้งแล้ว เห็นไหมครับว่าหุ้นเล็กๆเนี่ยบางทีครับหลายๆตัวนะครับ คุณผู้ฟังที่ราคามันถูกอยู่แล้วนะครับ มันก็น่าสนใจ แต่ครับหุ้นเล็กที่ราคาแพงก็มีเหมือนกัน เหมือนนักกีฬาที่ความสามารถน้อยครับ แต่แมวมองเนี่ยให้ราคาไว้สูงเกินไป อย่างเนี้ยก็ผิดราคาได้เหมือนกัน ดูค่าสถิติเป็นหลักนะครับ ผมทวนอีกครั้งครับ คุณผู้ฟัง ห้า ข้อเร็วๆ คืออย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็น บางช่วงครับ ตลาดไม่มีประสิทธิภาพ แล้วก็อย่าดูเกมครับ ข้อที่สี่ครับ ข้อถัดมาคืออย่ามองภาพเล็กครับ ให้มองภาพใหญ่ เราแพ้ครั้งเดียวเนี่ย เราหมายถึงว่าราคาหุ้นของเราเนี่ยตกมาในช่วงเดือนสองเดือนนี้ครับ ไม่ได้หมายความว่าจะตกไปอีก สี่ห้า ปีครับ เราต้องมีเป้าหมายชัดเจนมองอนาคตให้ไกลครับ และข้อสุดท้ายประสบการณ์ช่วยลดความเสี่ยงครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังหากสนใจก็ลองไปดู Moneyball ได้นะครับ ผมไม่ได้รับโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่เชียร์เนี่ยพอรู้สึกว่าหนังสนุกครับ อย่าลืมนะครับ คุณผู้ฟังคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ หากคุณผู้ฟังมีหนังดีๆเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ เผื่อนักลงทุนท่านอื่นมาอ่านคอมเมนต์ จะได้หาหนังที่มีข้อคิดดีๆเกี่ยวกับการลงทุนไปรับชมต่อครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่ฟัง Stock Addict Podcast กันจนจบ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Stock Addict Podcast ด้วยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่เราเลี่ยงการลงทุนไม่ได้ครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ